มีแค่คำถามมากมายให้ฉัน
ในที่สุดนักร้องหนุ่มคมเข้มกันนภัทรอินใจเอื้อก็สามารถกลบกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมกับบทนักแสดงนำละครเวทีเรื่องมิสไซง่อนไว้ได้อย่างสวยงามค่ะเพราะนาทีนี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่าหนุ่มกันยังคงรักษามาตรฐานการเล่นละครเวทีไว้ได้อย่างดีเยี่ยมส่งผลให้สื่อมวลชนต่างชื่นชมว่าเป็นละครเวทีที่พลาดไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งเลยละค่ะ วันนี้ตามติดชีวิตดาวเลยตามติดไปถึงเบื้องหลังการทำงานในโรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะที่เป็นเสมือนบ้านหลังที่สองของหนุ่มกันพร้อมไปดูกิจวัตรประจำวันของหนุ่มคนนี้ว่าก่อนที่จะได้โชว์เสียงร้องสุดซาบซึ้งบนเวทีในแต่ละวันนั้นหนุ่มกันต้องทำอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
เอ้า อะไรเนี่ย เอาอีกแล้วสวัสดีครับ
อะไร
ตามติดชีวิตดาวใช่ไหมเนี่ยมาอีกแล้ว ผมจะเปลี่ยนเสื้อผ้าไป warm ร่างกายอยู่เนี่ยมาทำไม ครับก็วันนี้หลังจากที่เราใส่ชุดหล่อ ขอโทษแฟนๆด้วยนะครับผมคือใส่ชุดหล่อไป ถ่ายเรื่องของเรื่องมาแล้วก็กำลังจะ warm ร่างกายในการที่จะเตรียมตัวในเรื่องของร่างกายแล้วก็เสียงเนี่ยให้พร้อมกับการแสดงละครเวทีมิสไซง่อนในรอบเย็นนี้ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับไม่คิดว่าจะบุกเข้ามาในห้องขนาดนี้ก็เลยโวยวายเล็กน้อยขอโทษด้วยนะครับ ครับผมเปลี่ยนเสื้อแล้วเดี๋ยวเราจะมาแนะนำห้องพักของกันกันนะครับเป็นห้องที่เอาไว้ เขาเรียกว่าอะไรทำสมาธิแล้วก็เตรียมตัวก่อนที่จะแสดงละครเวทีในทุกๆครั้งเลยครับผม นี่ก็จะมีเตียงนอนด้วยครับ
หัวเตียงก่อน
เตียงนอนเนี่ยส่วนใหญ่วันรอบธรรมดาจะไม่ค่อยได้นอนแต่ว่ารอบเสาร์อาทิตย์เนี่ยพอเล่นรอบแรกเสร็จปุ๊บตอนบ่ายเนี่ยก็ต้องมาหลับตาพักผ่อนสักครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงถึงให้เราได้ relax กับร่างกายก่อนที่จะไปทำการแสดงรอบ2ต่อนะครับ
อืม
ครับพร้อมมากนะครับผมก็จะมีของแฟนคลับด้วยนะครับต่างๆนานามีนี่ครับที่ฉีดเท้า เพราะว่าเท้าค่อนข้างจะเน่า ไม่มันเป็นรองเท้าแบบทหารไงมันเลยแบบอับนิดนึงก็ต้องแบบพ่นสเปรย์กันเอาไว้กันคนอื่นเขาตายเวลาได้กลิ่นของเท้าเราอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูแลตัวเองครับไม่ค่อยจะเหมือนกับพี่ชายผม อย่างพี่โน่ที่ไม่ค่อยเกรงใจคนอื่นเขานะครับเท้าเองเน่าก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยไป ก็จะมีเนี่ยครับพี่เขาจะชงไว้ให้เป็น บีร็อกค่าให้เราได้ fresh แล้วก็กระชุ่มกระชวย แล้วก็จะมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปเล่นเสร็จก็จะมีพี่เขาจะชงโปรตีนให้กินนะครับ
ตัวของพี่กันนอกจากการวิ่ง warm up ร่างกายแล้วเห็นว่าวันนี้ต้องเผาหัวด้วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าการเผาหัวคืออะไร
การเอาหัวคือการจุดไฟที่หัวแล้วก็ให้มันไฟลุก ผมล้อเล่นครับการเอาหัวคือการที่ ได้มา warm มันก่อนได้มา run ตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงประมาณแบบ กลางองค์หนึ่งเล็กน้อยซึ่งให้เราได้รู้สึกว่า warm แล้วก็เป็นการอุ่นเครื่องไปในตัวเพราะว่าหลังจากที่เราหยุดมาประมาณ2วันจันทร์อังคารนะครับผมพอมาถึงวันพุธวันที่เราเล่นวันแรกรอบแรกเนี่ยก็จะต้องทำการ warm เผาหัวทุกครั้งนะครับประมาณ ครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะทำการแสดงจริงนะครับให้เราได้รู้สึกว่าเราไม่ลืมกับ motivation ต่างๆอารมณ์ต่างๆที่เราซ้อมกันมาที่เราเล่นกันมา1อาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
งั้นวันนี้สัญญานะว่าจะให้เราไปตามติดตลอด
ตามอีกแล้วเหรอ ได้ครับเดี๋ยวให้สัญญาว่าจะให้ตามติดชีวิตกันนภัทรวันนี้อีก1วันโอเค
มีแค่คำถามมากมายให้ฉัน ทำไม
เอาละครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของด้านข้างเวทีนะครับ นี่พี่ๆเขาจะวอร์มกันตรงนี้ ซึ่งปกติเนี่ยผมก็จะมาวอร์มด้วยในช่วงของการวอร์มเสียงแต่ว่าตอนนี้เขามีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับเพราะว่าปกติพี่ๆเขาจะวอร์มด้วยกันในห้องกระจกแต่ว่าพอเขามาวอร์มที่เวทีเนี่ย ผมก็เลย ต้องวอร์มเสียงเองนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปวอร์มห้องกระจกกันดีกว่า ลืมไปครับว่าอันนี้เป็นโต๊ะของผม นี่เป็นเก้าอี้ของผมนะครับนี่เก้าอี้ที่เอาไว้นั่งรอ standby ทำสมาธิก่อนจะขึ้นเวทีครับผม เอาละครับเข้ามาสู่ห้องของ การวอร์มร่างกายทุกวันของกันนภัทร
หลังจากต้องวอร์มร่างกายกันเกือบชั่วโมงแล้วนะคะ ช่วงหน้ายังคงต้องตามติดภารกิจที่ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นคริสนายทหารหนุ่ม งานนี้ใครอยากรู้ว่าหนุ่มกันจะฟิตหุ่นได้สมจริงกับบททหารนั้น ต้องทานอะไรเป็นพิเศษตามติดให้ได้ในช่วงหน้าค่ะ
สมาธิครับผม เรียกว่าการมองเสียงบ้าคลั่งแล้วกันครับ
สวัสดีวันนี้สวัสดีนะ
นี่ก็คือ อันนี้เป็นการทำสมาธิอยู่ครับเป็นท่าที่ เกิดจากการที่เขาได้มีการเรียน acting แล้ว
อะไร อะไรกัน
กลับมาตามติดภารกิจการเตรียมตัวของนักแสดงนำในเรื่องมิสไซง่อนอย่างกันนภัทรกับบทคริสนายทหารหนุ่มค่ะ ที่เจ้าตัวบอกว่าทุกอย่างแต่ละวันนั้นต้องทำตามตารางที่ทีมงานกำหนดไว้ให้อย่างเคร่งครัดเลยทีเดียวค่ะ ก็เพราะนักแสดงนำและทีมงานในเรื่องนั้นมีมากมาย ทุกคนจึงต้องมีวินัยและรักษาเวลาของตัวเองกันค่ะ
ใช่แล้วครับผมสำหรับการวอร์ม วิ่งวอร์ม ครึ่งชั่วโมงของเรา
อะไรอ่ะ
อันนี้เป็น โปรตีน ที่พี่เขาชงมาให้ทุกวัน โปรตีนนี้เราไว้ให้เรากินตอนที่เราสูญเสียจากการที่เรา burn ร่างกายไปนะครับ
อืม
ก็ทำให้คือเวลาที่เรา burn ร่างกายเนี่ยทั้งกล้ามเนื้อต่างๆก็จะสูญสลายไปด้วยแต่ถ้าเรากินโปรตีนเนี่ยกล้ามเนื้อที่เรา บ่มเอาไว้เนี่ยมันก็ยังอยู่ นะฮะก็จะไปแต่ไขมัน ไปเดี๋ยวเราไปวอร์มเสียงกันต่อดีกว่า นั่งพักแป๊บนึง อะไร ก้าวสวย
พี่เขาบอกให้เปลี่ยนชุดเหรอ ให้ใส่ชุดทหารใหม่เหรอ
ใช่ครับ ไม่ใช่ว่าชุดทหารเก่าเน่านะ <laughs> แต่ว่า มัน ผ้า มันใช้มาตั้งแต่ตอนที่เราถ่ายตั้งแต่ถ่ายเริ่มถ่ายโปสเตอร์เลยแล้วก็จนถึงทุกวันนี้ฮะ
อืม
ก็เลยแบบ ผูกพันกับตัวนี้มากมันเลยแบบผ้ามันนิ่มแล้วก็รู้สึกว่า เราไปทำสงครามมาจริงๆมันอาจจะมีขาดบ้างอะไรบ้างแต่ว่าพี่เขาบอกให้เปลี่ยนก็เลยมันยังไม่อยากเปลี่ยนครับ
ระวังตอนนี้มันมี
เพราะมันใหม่ไปมันจะเหมือนแบบรอดอเพิ่งฝึกใหม่
อ๋อ
ก้าวและแอคเซนข้างบน บางคน
ไป อมเสียง
ใช่แต่คือบางคนมันไปแล้วคือมันสว่างแต่บางคนคือล็อกปักปักปัก
วันนี้อยู่ไม่ได้เล่นมั้งอยู่กับบ้าน
จะล็อกหรือไม่ล็อกหรือจะ นะครับผม
ผมจะสนิทกับทุกคนนะครับ
เดี๋ยวต่อแต่เดี๋ยวผมเราดู
ทั้งพี่ๆ อองซอมทุกคน รวมถึงไอเด็กปัญญาอ่อนคนนี้ด้วย
ไอ้นี่โอเคแล้ว
ไปอีกแล้วหาเจอกันอีกแล้ว
เจอใครนี่ใคร
พบกัน
พ่อกันพ่อกันคนนี้เป็นเด็กที่ปากหวานมาก
โอเค
American
เดี๋ยว
Dream อะ American Dream อะ แม่อยู่ไหน
ระวังหัว
แม่อยู่ไหน
ไม่ลงไปแล้ว
ทำให้แอปเบลดิแอปเบล
ใช่ป่ะก่อนที่จะเข้า
พ่อกันหล่อไหม พ่อกันหล่อปะ
เดี๋ยวต่อท้าย
ปากหวาน
แล้วก็
ยังทำอยู่
เตรียม
ไป ปกติผมไม่ค่อยใช้ลิฟต์เท่าไหร่
แล้วก็จะเดินตลอด
เอาละครับ นะใช่ก็จะชอบเดินขึ้นบันได นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่เป็นนักแสดงที่ โดดเด่น อุ้ยเรามีเสื้อตัวนี้นะโดดเด่นมากๆชาคิดครับผม เรื่องการมองเสียงบ้าคลั่งแล้วกันครับ
ส่วนพี่คนนี้สวัสดีค่ะ
นี่ก็คือ อันนี้เป็นการทำสมาธิอยู่ครับเป็นท่าที่ เกิดจากการที่เขาได้มีการเรียน acting แล้ว
อะไร อะไรกัน
ครับหลายคนที่อาจไม่เคยเข้ามาอาจจะรู้ว่าเป็นสงครามกันได้ว่าเป็นการโดนเสียงบ้าคลั่งมาก อ่ะทำไมต้องถ่ายกันมันเปียกเสื้อมันเปียกอยู่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว
ขอไปแจกผู้ชมได้ป่ะเสื้อตัวเนี้ย
ไม่แต่ว่าคือผมอยากให้นะแต่ว่าแฟนคลับเขาให้มาไงครับ
อ๋อ
ผมก็เลย ส่วนใหญ่ของที่เป็นของแฟนคลับให้มาผมจะไม่ค่อยแบบเอาไปประมูลหรือว่าไปขายต่อเท่าไหร่หรือว่าไปให้ใครต่ออะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม อืม
หนึ่งคือผมรู้สึกว่าเขาอยากให้เราใส่อะไรเงี้ยก็เลยครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่า มีโอกาสได้เจอกันอีกเนี่ยเดี๋ยวเอาไปให้เอาแบบเปียกๆให้เลย ครับผม
American Dream กลิ่นห้องสวีทที่ LA ใน American Dream
ก็กันยังไม่มีรูปเลย
หน้าอกผู้หญิงก็มี
นี่อยู่ครับอันนี้เป็นตัวใหม่แล้วครับเพิ่งเจอวันแรกตัวใหม่ เนี่ยนี่คือตัวใหม่ครับ ตัวเก่ามันจะขาดแล้วก็ผ้ามันจะไอ้นี่กว่านี้จะขาดตัวนี้ผมจำได้
อืม
แต่วันนี้ต้องใส่ตัวใหม่แล้วเสียใจมาก ไปเผาหัวดีกว่า
ช่วย ฝ่าย
คุยแล้วครับพอแล้ว
แต่ว่าไม่มีช่วงเวลาให้ฉันถ่ายได้เลยเพราะพี่เป็นสูบบุหรี่ตลอดเวลาเลยค่ะ
คุณมาซนอะไรในห้องของพี่เขาอะคะ
ผมชอบก็คือห้องนี้ครับห้องนี้มัน
โอเค
มีกลิ่นอายของ
ห้าม process
ตาราปี้ดีครับผมไปแบบว่า
เชิญไปเผาหัวจ้ะ
อาร์ตมาก มันจะมีมุมของเขานี่จะเป็นมุมพี่คิวมีทหารตุ๊กตาทหาร
ค่ะ
นี่จะเป็นมุม engineer
เดินเลย
ไม่มีดอกไม้
เงือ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  นี่แหละครับชีวิตประจำวันของผมก็ ทุกครั้งที่มาลงละครก็จะเป็นอย่างนี้ฮะก็คือต้องเตรียมตัวร่างกายให้พร้อมก่อนจะแสดงก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิ
อืม
ก็เป็นธรรมดามาตั้งแต่10 นาที100 รอบแล้ว ตอนนี้ก็คาดว่าจะได้จำนวนเยอะรอบอีกเหมือนกันนะ ขอให้แฟนๆมาซื้อกันเยอะแล้วกัน
โอเคครับโอเคครับ เตรียมตัวนะครับเตรียมตัว
Say sorry
แล้วเราได้ต้องเล่นเรื่องอะไรบ้าง
ไม่ค่ะดูแค่นั้น เล่น เจ็ดซองกับ Tonight สาวๆ
ใช่ คนนี้เป็นพี่ที่ผมสนิทมากคนหนึ่งครับ เป็นพี่ที่ผมสนิทมากคนหนึ่งชื่ออะไรนะครับ
ชื่อส้มสาวค่ะ
อะไรนะ
พี่แม็กเก้ค่ะ
ชื่อแม็กเก้ครับสนิทมากแต่ว่าผมไม่ชอบจำชื่อใคร
ใช่ไหมเก้
น้องกันเป็นเด็กน่ารักค่ะเป็นเด็กน่ารัก
จริงใจนะครับ
เขาเป็นน้องที่น่ารักมาโดยตลอดเลย
ถ้าไม่มีกล้องปุ๊บ ไม่มีกล้อง
น่ารักดีน่ารักดี
อายุสูงกว่าอายุเยอะกว่าไม่สนใจผมเล่นหัวหมดทุกคน โดยเฉพาะยิ่งพี่คนนี้ รักมากจริง
เนี่ยเวลาเขาเข้าฉากเขาแบบเป็นนักแสดงที่มีสมาธิมากเลยค่ะ จริงๆค่ะก็เลยแบบว่าได้เขาก็เลยทำให้เราแบบว่าการแสดงดีไปด้วย
คือเขาจะบอกว่าเขาชอบก่อกวนผมแล้วผมเล่นไม่ได้ครับเขาประชด เพื่อ ระหว่างรอเผาหัวครับ
ทุกคนต้องทำสมาธิ
ก็ รอไฟที่มันมาจะมา ขำ เปิดแล้วครับ
ช่วงหน้านะคะ เจ้าตัวจะพาไปชมเบื้องหลังการซ้อมแบบติดขอบเวที เบื้องหลังเจ้าตัวจะโชว์พลังเสียงได้ซาบซึ้งแค่ไหนห้ามพลาดค่ะ
ทำไมต้องเธอ เด็กสาวใส่ซื่อ กลับต้องเจอ ความจำเก่าๆก็มีมากมายแล้วฉันทำไม จำได้แต่เธอ
แม้หน้าม่านยังคงต้องทำการแสดงอยู่ต่อเนื่องในทุกวันนะคะ แต่เบื้องหลังก็ต้องยอมรับละค่ะว่าหนักหน่วงไม่แพ้กันเลยทีเดียว เพราะนักแสดงในเรื่องทุกคนนั้นยังคงต้องทำการซ้อม acting และทบทวนพลังเสียงกันอยู่อย่างต่อเนื่อง เพื่อมาตรฐานที่อยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดในทุกวันค่ะ
แสนสบายกับเทพเจ้าก็แค่อยู่อยู่มันไปไม่ต้องคิดมาก ทำไมต้องเธอ เด็กสาวใส่ซื่อ กลับต้องเจอ ความจำเก่าๆก็มีมากมายแล้วฉันทำไม จำได้แต่เธอ แค่เธอ
คิดถึงเหมือนกันนะครับสำหรับแฟนๆที่ไม่ค่อยได้เจอกันในมาดของกันนภัทรนะครับผมเพราะว่าก็ต้องมา ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับโรงละครที่นี่นะครับเป็นเวลานานแล้วตั้งแต่ฝึกซ้อมมาจนถึงทุกวันนี้ก็เล่น10 กว่ารอบแล้วครับแล้วก็ตอนนี้เปิดรอบเพิ่มแล้วกับมิสไซง่อนนะครับผมเปิดเป็นถึงวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้นะครับแล้วก็มีข่าวแว่วมาว่าจะเปิดเพิ่มรอบอีกนะครับใครที่ยังไม่ดูต้องมาดูครับผมสามารถซื้อบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะฮะแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยก็ต้องไป เตรียมตัวครับเตรียมทั้งสมาธิแล้วก็ทำการวอร์มร่างกายอีกนิดหน่อยรวมถึงวอร์มเสียงด้วยเพื่อที่จะเตรียมตัวเล่นในรอบ 1 ทุ่มครึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้อง ลาทุกคนณตรงนี้ยังไม่อยากไปเลยแต่ว่า นะครับผมงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาครับ <laughs> ยังไงก็ อย่าลืมคิดถึงกันนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมา exclusive นะครับผมกับเบื้องหลังในการเตรียมตัวของกันตั้งแต่ มาถึงโรงละครวอร์มร่างกายจนถึงตอนนี้ก็รับประทานอาหารเย็นเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวก็จะทำการแสดงแล้วยังไงก็ ฝากทุกคนได้ช่วยเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคริสคนนี้ด้วยละกันนะครับคิดถึงทุกคนมากๆยังไงก็ถ้ามีโอกาสเจอกันก็ทักทายกันได้นะครับผมบ๊ายบายครับ
สำหรับละครเวทีเรื่องมิสไซง่อน musical ระดับตำนานเรื่องนี้นะคะ นอกจากนำแสดงโดยกันนภัทรอินใจเอื้อ ในบทคริสนายทหารหนุ่มแล้ว ยังมีนักแสดงหน้าใหม่แก้มกุลกรพัฒน์โพทองนาคทายาทนักร้องคุณภาพทิพวรรณปินพิบาล และเน็ตการดาวิทยานุภาพยืนยง ที่จะมารับบทคิม สาวเวียดนามซึ่งมั่นคงในความรักค่ะ รวมด้วยนักร้องคุณภาพอีกคับคั่งค่ะ อาทิเบนชลาทิศ รับบทเอนจิเนียร์เจ้าของไนท์คลับที่คิมทำงานอยู่ นิวนภัสสรภูทรใจรับบทเอเลนภรรยาคนใหม่สัญชาติอเมริกันของคริส คิวสุวีระบุญรอด หรือว่าคิววงฟลัว รับบทจอนเพื่อนสนิทของคริสค่ะ เรื่องนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูต้องรีบเลยนะคะ เตรียมพบกับเรื่องราวโศกนาฏกรรมความรักท่ามกลางสงครามเวียดนาม ที่จะตราตรึงใจผู้ชมไม่รู้ใครณเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ ที่มีเปิดการแสดงอยู่แล้วในตอนนี้ค่ะ
เรียกว่าทั้งทีมงานนะครับแล้วก็นักแสดงเรื่องนี้เนี่ยใส่ใจในรายละเอียดมากๆ เพื่อที่จะให้ผลงานนั้นออกมาดี และก็คุ้มค่ากับคนดูมากที่สุดนั่นเองครับ วันนี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่กันนภัทรมากๆ ที่พาเรานะครับไปดูขั้นตอนและก็กระบวนการทำงานอย่างใกล้ชิดมากๆเลยครับ วันนี้ครับรายการตามติดชีวิตดาวหมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของรายการของเราได้นะครับที่ www.facebook.com/ ตามติดชีวิตดาวครับ กลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่ครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงตรงนะครับแล้วก็ออกอากาศซ้ำเวลา5โมงครึ่งถึง6โมงเย็นคราวหน้าครับแขกและรายการตามติดชีวิตดาวจะพาคุณผู้ชมไปตามติดใครต้องติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ